และบัดนี้ เส้นทางแห่งบททดสอบครั้งใหม่ ได้ถูกเปิดออกแล้ว ท่ามกลางหมู่บ้านลี้ลับ ที่ปกคลุมด้วยกลลวงแห่งเงามืด พลันเสียงคำรามอันกึกก้อง สะท้อนสะท้านไปทั่วหุบผา เสียงของ Black Panther ผู้พิทักษ์แห่งดินแดนนี้ ผู้ใดก็ตามที่คิดจะผ่านมันไป จักต้องเผชิญหน้ากับมัน อย่างไม่มีหนทางใด ที่จะรอดพ้นไปได้โดยง่าย นี่คือบททดสอบลุยเดี่ยวอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เราขนานนามมันว่า Black Panther หนทางรอดจากพญาเสือดำ มีเพียงสองทางเท่านั้น เส้นทางแห่งการรอดพ้นทางที่หนึ่ง ต่อสู้ และพิชิตมัน ท่านจะต้องมีผลงานสามเคส ชำระเบี้ยรายปี รับพรแห่งรางวัล สองพัน บาท พร้อมผ่านด่านอย่างสง่างาม เส้นทางแห่งการรอดพ้นทางที่สอง หลบหนีแบบเฉียดตาย หากท่านสร้างผลงาน พี ซี ได้แม้เพียงบางส่วน และมิอาจถึงเป้าหมายที่จะได้รับเงินรางวัล แต่แสงแห่งความหวังยังคงปกป้องท่านอยู่ ให้รอดพ้นจากพญาเสือ เพราะว่า ท่านจะไม่อาจได้รับพรแห่งรางวัลใดๆแต่หากท่าน มิได้สร้างผลงานแม้แต่ พี ซี เดียว เงื้อมกรงเล็บแห่งพญาเสือดำ จะขย่ำ ทำลาย และท่านจะถูกกวาดล้างออกจากเส้นทางแห่งตำนานไปทันที จงรู้ไว้เถิด นี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดา หากแต่คือบททดสอบแห่งชีวิต เสียงคำรามสถานป่า คือประตูสู่ชะตากรรม เราผู้กล้า จงเลือกทาง จงลุกขึ้น พิสูจน์ศักดิ์ศรี และจงเผยให้ฟ้าดินประจักษ์ ว่าท่านคู่ควร แก่เกียรติยศแห่ง The Heroes